สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนู ต้มเส้นแกงร้อน หรือต้มกะทิวุ้นเส้น มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องนำของแห้งทั้งหมดนะคะ ไปแช่ก่อนค่ะ ก็จะมีกุ้งแห้งนะคะ ปลาหมึกแห้ง ฟองเต้าหู้แห้ง และดอกไม้จีนนะคะ นำทั้งหมดนี้นะคะ ไปแช่น้ำให้นิ่มค่ะ หลังจากที่เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของเครื่องที่จะใช้ในการแกงค่ะ ใส่หอมแดงนะคะ พริกไทยค่ะ พี่ดาใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ พริกไทยเม็ด ถ้าใครไม่มีใช้เป็นพริกไทยขาวได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยกะปิค่ะ ใส่ทุกอย่างนะคะ รวมลงไปในครั้งเดียวค่ะ แล้วเดี๋ยวนำไปปั่น ปั่นแค่พอหยาบๆนะคะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อาจจะดูไม่ค่อยออกเนาะ เพราะว่ามันเละไปนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการแกงค่ะ นำหม้อนะคะ หรือกระทะก็ได้ค่ะ ขึ้นตั้งไฟจากนั้นใส่กะทิลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาเครื่องแกงเนี่ยค่ะใส่ลงไปใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้กะทิเดือดสักครู่ค่ะ ค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดนะคะ สังเกตดูเขาเดือดอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ดอกไม้จีนค่ะ กุ้งแห้ง แล้วก็ตัวหมึกแห้งลงไปนะคะ ดอกไม้จีนนะคะ หลังจากที่แช่เสร็จแล้ว พี่ดาก็เอาเขานะคะ มามัดเป็นปมแบบนี้เนาะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะต้มดอกไม้จีนจนกระทั่งเขาสุกก่อนค่ะ พี่ดาลองชิมรสชาติคร่าวๆแล้วนะคะ รสชาติก็เริ่มดีแล้วนะคะ เขาเค็มจากกะปิค่ะ แล้วก็ความหวานนะคะ หวานจากหอมนะคะ แล้วก็กะทิค่ะ พี่ดาก็กะว่าเดี๋ยวรอบสุดท้ายตอนใส่ทุกอย่างเสร็จแล้ว พี่ดาถึงจะลองชิมดูอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยปรุงนะคะ ถ้าเกิดใครใช้เป็นพริกไทยขาวนะคะ น้ำแกงก็จะไม่ออกสีน้ำตาลแบบของพี่ดานะคะ แต่พี่ดาใช้เป็นพริกไทยดำค่ะ สีเขาก็เลยจะออกเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวต้มต่อไปอีกสักครู่ค่ะ เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่เผ็ดค่ะ คนแก่ก็สามารถทานได้นะคะ พอหลังจากที่ดอกไม้จีนของเราเริ่มสุกค่ะ เขาก็จะนิ่มลงแล้วก็เริ่มอ่อนแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เห็ดหูหนูดำนะคะ และฟองเต้าหู้ค่ะ วันนี้นะคะพี่ดาใช้วุ้นเส้นนะคะ เป็นวุ้นเส้นเกาหลีค่ะ หรือว่าวุ้นเส้นมันเทศนะคะ เขาก็จะมีความเหนียวค่ะ แล้วก็จะทำให้เขาแบบเละยากนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเหนียว ก็เลยจะใส่ไปในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ใส่ไปพร้อมกันกับฟองเต้าหู้และเห็ดหูหนูเลยนะคะ ถ้าใครใช้เป็นวุ้นเส้นไทยธรรมดานะคะ ก็อาจจะต้มเห็ดหูหนูกับฟองเต้าหู้ให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กดๆให้เขาจมค่ะ แล้วเราก็จะต้มเขาต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ต้มจนกว่าวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็เครื่องส่วนผสมทั้งหมดจะสุกค่ะ จากนั้นก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้ารสชาติขาดเค็มให้เติมเกลือค่ะ รสชาติขาดหวานให้เติมน้ำตาลนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ดาขอต้มต่ออีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ดาก็จะมาลองชิมรสชาติทีหลังค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ดาก็ต้มมาจนกระทั่งวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างสุกดีแล้วค่ะ พี่ดาลองชิมรสชาติดูแล้ว ของพี่ดานะคะ ได้ความหวานความเค็มแบบพอดีแล้วค่ะ พี่ดาก็เลยจะไม่เติมส่วนผสมอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ถ้าใครลองชิมดูแล้วรสชาติยังไม่ถูกปากนะคะ ก็สามารถที่จะเติมน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำนะคะ ให้เติมเป็นน้ำปลา เพราะจะทำให้มีความคาวได้เนาะ รสชาติได้ที่นะคะ ใส่ต้นหอมเลยค่ะ ต้นหอมหั่นท่อนนะคะ กดๆต้นหอมให้จมน้ำค่ะ ถ้าไม่งั้นจะทำให้ต้นหอมของเราสีไม่สวยนะคะ พอต้นหอมสุก ปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ชามเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูต้มเส้นแกงร้อน หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต้มกะทิวุ้นเส้นก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ